สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรศูนย์ฝึกอาชีพบริษัทซีเมนต์กรุงเบอร์ลินที่มุ่งเน้นการฝึกวิชาชีพให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ทำงานได้จริง
วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ฝึกอาชีพบริษัทซีเมนต์กรุงเบอร์ลิน ทอดพระเนตรโครงงานของนักเรียน ซึ่งนำเครื่องจักรกระบวนการดิจิทัลและคอมพิวเตอร์ มาใช้ร่วมกันในการผลิตสินค้า ผู้ผลิตสามารถสั่งผลิตสินค้าได้จากทั่วทุกมุมโลก ไม่จำเป็นต้องสั่งการผลิตจากในโรงงานเท่านั้น และสามารถผลิตตามจำนวนที่ลูกค้าสั่ง โดยไม่จำเป็นต้องผลิตครั้งละจำนวนมากๆ ศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์ฝึกอบรมที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทซีเมนต์ในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี มีนักเรียนกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน แบ่งส่วนการฝึกวิชาชีพเป็นสองส่วน คือโรงเรียนวิชาชีพเทคนิคซีเมนต์เน้นการผลิตช่างเทคนิค และวิทยาลัยเทคนิคซีเมนต์เน้นการผลิตวิศวกร โรงเรียนวิชาชีพเทคนิคซีเมนต์เป็นโรงเรียนอาชีวศึกษาเอกชนของบริษัทที่รัฐบาลเยอรมนีรับรอง ร่วมกันออกแบบหลักสูตรภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติกับสถาบันการศึกษาที่เป็นพันธมิตรกัน เพื่อผสมผสานการเรียนภาคทฤษฎีให้สอดคล้องและเข้ากับการฝึกปฏิบัติงานจริงในสายวิชาชีพ ที่บริษัทซีเมนต์การเรียนการสอนเน้นในสามสาขาได้แก่ แมคคาทรอนิกส์หรือรวมเรื่องเครื่องกลกับไฟฟ้าเข้าด้วยกัน วิศวกรรมไฟฟ้าและวิศวกรรมเครื่องกล และให้นักเรียนได้ทำโครงการที่ประยุกต์ใช้ความรู้จากบทเรียนต่างๆในภาคทฤษฎี ทั้งในแง่กระบวนการธุรกิจ การแนะนำแก่ลูกค้า การพัฒนารายละเอียดของสินค้า การคำนวณและควบคุมต้นทุน และการนำเสนอผลงานที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้ วิทยาลัยเทคนิคซีเมนต์เป็นสถาบันการศึกษาที่รัฐบาลรับรอง ในฐานะวิทยาลัยเทคนิค เปิดรับผู้ที่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสายสามัญ หรือผู้ที่จบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสายอาชีพ วิทยาลัยเทคนิคซีเมนส์มีหลักสูตรที่เรียกว่า Dual Bachelor Study ใช้เวลา สี่ ปี ใน สอง ปีแรกเป็นการเรียนหลักสูตรวิชาชีพระบบ Dual System เน้นการเรียนภาคทฤษฎีควบคู่กับภาคปฏิบัติ ที่วิทยาลัยเทคนิคซีเมนส์เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว จะได้รับวุฒิวิชาชีพเป็น Associate Engineer จากนั้นเรียนภาคทฤษฎีระดับสูงต่ออีก สอง ปี วิทยาลัยเทคนิคซีเมนส์ร่วมมือกับวิทยาลัยเทคโนโลยีใกล้เคียง อาทิวิทยาลัยเทคนิคบอยส์กรุงเบอร์ลิน เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะได้รับปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสถานศึกษาของเยอรมนีในวันนี้ทำให้ทราบว่าเยอรมนีให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาของเยาวชน โดยเฉพาะในวัยเด็กจัดการเรียนการสอน เพื่อเน้นพัฒนาการด้านต่างๆของเด็ก นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้วยังให้เด็กฝึกลงมือปฏิบัติทำให้เด็กอยากรู้อยากเห็นและสร้างกระบวนการคิดให้เด็ก นอกจากนี้ยังสอนเรื่องวิทยาศาสตร์ง่ายๆให้กับเด็กเล็ก เพื่อกระตุ้นความสนใจในการเรียน ส่วนศูนย์ฝึกอาชีพของบริษัทซีเมนต์มุ่งเน้นการฝึกวิชาชีพให้ผู้เรียน สามารถนำความรู้ไปใช้ทำงานได้จริง ระหว่างเรียนได้ฝึกปฏิบัติและเรียนรู้การทำธุรกิจ เน้นการสร้างคนให้อยู่ในโลกของความเป็นจริง ใช้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในการศึกษา ที่บริษัทซีเมนต์เน้นว่าให้มีประสบการณ์ทำโครงการ สิ่งของและเครื่องมือที่ใช้เน้นว่าต้องทำได้เอง ไม่ใช่ไปซื้อเครื่องมือมาใช้ แต่ต้องพัฒนาเครื่องต่างๆ อันจะนำมาใช้ในโครงการได้ด้วย เช่นเครื่องพิมพ์สามมิติ นักเรียนคิดและประกอบใช้เอง การศึกษาเช่นนี้ทำให้พึ่งพาตนเองได้ และเป็นการแสวงหาความรู้ที่ยั่งยืน เพราะเข้าใจถึงต้นรากของความคิด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานนานาชาติเทเกลกรุงเบอร์ลิน ประทับเครื่องบินของสายการบินสวิส เที่ยวบินที่ แอล เอ็กซ์ เก้าเจ็ดเก้า เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติเทเกลกรุงเบอร์ลินไปนครซูริก สมาพันธรัฐสวิส นายธีรวัฒน์ภูมิจิตรเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน นาวาเอกสฤษดิ์วุฒิรพร ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศและรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำกรุงเบอร์ลิน และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของนครซูริก ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนครซูริก สมาพันธรัฐสวิส นายกิติพงษ์ ณ ระนอง เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น และเจ้าหน้าที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ประจำนครซูริก เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมปาร์คไฮแอทซูริก ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น จัดถวายเป็นที่ประทับแรม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงเบิร์น สมาพันธรัฐสวิส
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงประเทศไทยหลังจากทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี เก้าสองสาม เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติแฟรงก์เฟิร์ตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านมหาดไทยแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ซึ่งข่าวพระราชกรณียกิจที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะนำเสนอในวันต่อไป หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ร่วมกับหน่วยงานต่างๆขุดลอกคลองกำจัดสิ่งกีดขวางทางระบายน้ำบริเวณคลองโคกครามหลุมไผ่เขตลาดพร้าว วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ร่วมกับข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์กองร้อยรักษาความสงบเรียบร้อยเขตลาดพร้าวกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์กองพันทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์สำนักงานเขตลาดพร้าวและสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครร่วมกันขุดลอกคลองโคกรามหลุมไผ่ซึ่งเป็นคลองแบ่งเขตระหว่างเขตลาดพร้าวและเขตบางเขนจากบริเวณสะพานข้ามคลองมายาลาบถึงหมู่บ้านทองสถิตระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตรเพื่อเปิดทางระบายน้ำลงคลองลาดพร้าวซึ่งการทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากพื้นที่นี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กคลองหลุมไผ่ ทั้งนี้การขุดลอกคลองในครั้งนี้จะช่วยในการระบายน้ำในเขตพื้นที่เขตลาดพร้าวและบางเขนเมื่อเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชบริพารในพระองค์ร่วมกับกรมพลาธิการทหารบกนำรถครัวสนามไปประกอบอาหารมื้อกลางวันพระราชทานเลี้ยงแก่เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเพื่อให้ได้รับประทานอาหารที่ปรุงเสร็จใหม่สร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน ในตอนค่ำวันนี้ณพระลานพระราชวังดุสิตมีประชาชนจำนวนมากไปร่วมชมการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและเผยแพร่พระเกียรติคุณที่ทรงพระปรีชาสามารถ ซึ่งนอกจากจะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประสบนิกรชาวไทยมาตลอดรัชสมัยแล้วยังทรงพระราชนิพนธ์เพลงที่มีคุณค่ามีความหมายลึกซึ้งและเปี่ยมด้วยสุนทรียภาพเพื่อพระราชทานความสุขและกำลังใจแก่ประชาชนและเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชาติ ด้วยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจของประชาชนที่ต่างอาลัยในการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในครั้งนี้เป็นการแสดงดนตรีชุดเรารักในหลวงโดยวงดุริยางค์เยาวชนไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พร้อมศิลปินรับเชิญ วีทริโอ กับบทเพลงพระราชนิพนธ์และบทเพลงเทิดพระเกียรติและการแสดงอื่นๆทั้งนี้กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนจัดแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติในทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หน่วยงานต่างๆร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพลเอกวิชิตยาทิพย์ประธานสวปอมสสามเป็นประธานจุดธูปเทียนในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จากวัดต่างๆทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดที่ผลัดเปลี่ยนกันไปสวดพระพุทธมนต์ถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในห้วงเวลานี้มีเจ้าภาพร่วมในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพได้แก่ชมรมพยาบาลสี่เหล่าคณะนักศึกษาหลักสูตรความมั่นคงชั้นสูงรุ่นที่สามสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร คณะนายทหารนักเรียนหลักสูตรนายทหารอาวุโสสถาบันวิชาการทหารเรือชั้นสูงรุ่นที่สี่สิบเอ็ด คณะแม่บ้านและครอบครัวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลางสามเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการชมรมนักธุรกิจอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครและชมรมพัฒนาการผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดเล็กจังหวัดสมุทรสาคร เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีมีหน่วยงานได้รับพระราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพร่วมได้แก่แพทยศาสตร์จุฬารุ่นที่สี่สิบห้าสมาชิกชมรมพุทธศาสตร์กฟผ.ร้านประกายแก้วบริษัททริปเปิลไซกรุ๊ปจำกัดห้างร้านเจริญทวีร้านคอนเนอร์คณะทำงานเยาวชนอาเซียนแห่งประเทศไทยและบริษัท ที เอ็น Steel Center จำกัด ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังซึ่งในวันหยุดสุดสัปดาห์นับเป็นโอกาสของประชาชนที่ได้พาครอบครัวมากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งส่วนใหญ่มากันเป็นครั้งแรกทั้งนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานความช่วยเหลือด้านต่างๆในพื้นที่อยู่อาศัยของตนเองโดยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆและประชาชนจิตอาสาคอยอำนวยความสะดวกซึ่งในทุกวันสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำขนมน้ำดื่มและอาหารพระราชทานไปแจกให้กับประชาชนเพื่อให้มีอาหารรับประทานระหว่างเดินทาง สำหรับวันนี้มีประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สามหมื่นสามร้อยเก้าสิบแปด คน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ